กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะครับมาแล้วนะครับ เงินเทวดานะครับ เงินเทวดานะครับใครก็อยากได้นะครับ ปีที่ 7 นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม วิ่งบนนะครับให้หลัก 3 นะครับ วิ่งบนให้หลัก 3 นะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 314 314 2 ตัวนะครับ 14 31 34 เน้นนะครับเน้น 314 2 ตัว 14 31 34 นะครับ 3 ตัวรองนะครับ 340 483 528 629 นะครับ วิ่งล่างนะครับให้หลัก 5 นะครับ เด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 นะครับ เด่นนะครับชุดเด่นนะครับ 51 57 59 51 57 59 ชุดรองนะครับ บนล่างนะครับ 28 29 40 48 83 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เงินเทวดาใครก็อยากได้นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะครับ มาแล้วนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คนไทยบ้านนะครับ คนไทยบ้านนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม 037 735 037 735 2 ตัวนะครับ 37 03 35 07 13 37 03 35 07 13 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะครับ สรุป 10 หน่วยนะครับ สรุป 10 หน่วยนะครับ 10 บนนะครับ ให้หลัก 3 หลัก 5 เด่นให้หลัก 3 รองให้หลัก 5 หลักหน่วยนะครับ เด่นให้หลัก 2 รองให้หลัก 4 เด่นให้หลัก 2 รองให้หลัก 4 นะครับ หลัก 10 ให้หลัก 3 หลัก 5 หลักหน่วยให้หลัก 2 หลัก 4 จับคู่นะครับท่านผู้ชม 3 2 3 4 3 2 3 4 5 2 5 4 5 2 5 4 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับ มันๆเฮงๆทุกท่าน ทุกคน รวยๆทุกท่านกราบสวัสดีครับ